หลายคนทราบกันดีใช่ไหมคะว่ากีฬาฟุตบอล ถือว่าเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมตลอดกาล ทีมฟุตบอล นักฟุตบอลชื่อดัง เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็ต้องคุ้นหน้าหรือคุ้นชื่อบ้างแน่นอน
โดยเฉพาะนักฟุตบอลเก่งๆระดับโลกก็จะมี skill play ที่โดดเด่น และเทคนิคต่างๆเพื่อฝึกตัวเอง อย่างเช่นอดีตนักฟุตบอลชื่อดังของอังกฤษอย่าง Rio Ferdinand ก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าเขามีเทคนิคที่น่าสนใจ คือการเต้นบัลเล่ต์ค่ะ มาดูกันว่าการเรียนบัลเล่ต์มีประโยชน์กับการเล่นฟุตบอลยังไงบ้าง และวันนี้เราจะพานักฟุตบอลของเราไปลองเรียนบัลเล่ต์ด้วยกันค่ะ อย่างแรกเลยค่ะ การเรียนบัลเล่ต์จะช่วยจัดเรียงกระบวนการคิดอย่างเป็นระบบ ตั้งแต่แขน ขา ลำตัว ให้ร่างกายทำงานประสานกันอย่างมีประสิทธิภาพ เพิ่มความเร็ว เพราะกล้ามเนื้อที่ใช้เล่นฟุตบอลกับเต้นบัลเล่ต์เป็นกล้ามเนื้อมัดเดียวกัน การโฟกัสกล้ามเนื้อขาและเท้าตอนเต้นบัลเล่ต์จึงนำมาประยุกต์กับการเล่นฟุตบอลได้ เพิ่มความแข็งแกร่ง ทุกท่วงท่าของบัลเล่ต์ถูกออกแบบมาเพื่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เท้าที่ใช้เต้น กระโดดจึงต้องแข็งแรง เพราะบางท่าต้องใช้ความเร็ว ได้ใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนและกระจายความเครียดของกล้ามเนื้อไปส่วนต่างๆได้ดี แถมยังช่วยลดความเหนื่อยล้าและความเสี่ยงต่อการบาดเจ็บ ช่วยเสริมสร้างสมาธิและช่วยทำให้ประสาทสัมผัสของร่างกายทำงานได้ดีขึ้น เพิ่มพลังในการกระโดดและ balance ตั้งแต่การ take ตัวจนถึงตอนลงสู่พื้น และสุดท้ายการสร้างสมดุลไม่ว่าจะเคลื่อนไหวช้าหรือเร็ว
แต่ก่อนผมมองว่าการเต้นบัลเล่ต์มันง่ายมากเลยนะครับ คงจะไม่ยากเหมือนกับเตะฟุตบอลหรอก เตะฟุตบอลสิ ใช้กล้ามเนื้อขาเยอะมาก แต่พอผมได้ลองศึกษาข้อมูล ได้ลองเรียนบัลเล่ต์นะครับ ก็ทำให้ผมรู้เลยว่า โอ้โห ยากมากๆเลยครับ แล้วก็ผมได้ใช้กล้ามเนื้อขาไม่ต่างจากเตะฟุตบอลเลยครับ พอได้มาเรียนที่ The Artist ที่นี่มีเทคนิคดีๆเยอะเลยครับได้ทำให้สนุกไปกับการเรียนมากยิ่งขึ้นเลยครับ
แล้วนักฟุตบอลคนอื่นอยากมาลองเรียนด้วยกันสักคลาสไหมคะ ถ้าชอบคลิปของพวกเราอย่าลืมกดไลค์และติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ของ The Artist Dance Studio นะคะ เพราะที่ The Artist ใครๆก็เต้นได้ค่ะ